ความฝันในวัยเด็กส่องสิบความฝันดาราในวัยเด็กโตขึ้นมาอยากจะทำอาชีพอะไร บางคนไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มายืนอยู่ในแวดวงการบันเทิง เพราะว่าในวัยเด็กของแต่ละคนนั้นก็มีความฝันว่าโตขึ้นมาแล้วอยากจะทำอาชีพนี้ จะมีใครกันบ้างนั้นแล้วแต่ละคนฝันอยากจะทำอาชีพอะไร เราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ สิบ พีพีกฤษฏ์ เปิดกันที่หนุ่มสุดฮอต มีความฝันในวัยเด็กว่าอยากจะเป็นนักบิน เพราะคิดว่าอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยว และไม่คิดไม่ฝันว่าจะมายืนอยู่ในวงการบันเทิง เพราะสมัยตอนเด็กนั้นเป็นเด็กที่ขี้อายมากๆ ไม่มั่นใจในตัวเอง แต่พอได้มีโอกาสแคสงานในวงการจนโด่งดังข้ามแดน แต่ดูแล้วงานในวงการบันเทิงน่าจะรุ่งมากกว่า อันดับที่ เก้า เบลล่าลานี สำหรับนักแสดงสาวขึ้นแท่นเป็นมือหนึ่งของวงการ แต่เห็นเล่นละครดีขนาดนี้ เจ้าตัวก็เคยมีความฝันในวัยเด็กว่าอยากจะทำอาชีพแอร์โฮสเตสหรืออาชีพอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว เพราะมองว่าการได้เดินทางก็เหมือนกับการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเจ้าตัวก็เดินเส้นทางเข้าสู่วงการบันเทิงแทน อันดับที่ แปด ใหม่ดาวิกา สำหรับวัยเด็กของซุปตาสุดฮอตก็มีความฝันด้วยเหมือนกัน แม้ว่าเจ้าตัวไม่ได้คิดว่าอยากจะเป็นอะไร เพราะว่าอยากจะค้นหาไปเรื่อยๆ เจอตัวบอกช่วงที่ชอบวาดรูปก็คิดว่าอยากจะเป็นดีไซเนอร์ หรือพอเห็นบ้านข้างๆขายน้ำเต้าหู้ก็อยากจะขายดูบ้าง แต่พอได้มีโอกาสเข้ามาโลดแล่นในวงการบันเทิง ก็ได้รู้ว่านี่คือสิ่งที่ตัวเองรัก อันดับที่ เจ็ด หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรสุดฮอตสุดโด่งดัง โดยเจ้าตัวนั้นได้ออกมาเปิดเผยว่ามีความฝันในวัยเด็กที่พีคมากๆ แต่พอได้ไปเขียนเรียงความบอกว่าอยากจะเป็นโจรแทน เพราะว่าเจ้าตัวเคยดูหนังจีนแล้วรู้สึกชอบตัวร้าย และไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาได้เป็นผู้สื่อข่าว อันดับที่ หก เจมส์จิรายุ สำหรับพระเอกหนุ่มแถวหน้าของวงการมีความฝันอยากจะเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์และ pro player ขณะที่ว่ายอมศึกษาเรื่องเกี่ยวกับคอม แต่พอทำไปทำมาจนได้รู้ที่หลังว่าอยากจะเป็น pro player ที่เก่งที่สุดในโลก แต่เพราะความหล่อนั่นแหละเลยไปสะดุดตาของแมวมอง เลยได้มีโอกาสเข้ามาโลดแล่นในวงการบันเทิงนั่นเองอันดับที่ ห้า แซมมี่คาเวล สำหรับนางเอกสาวลูกครึ่งก็มีความฝันสองแบบนั่นก็คือการเป็นนางแบบ และอีกฝันก็อยากจะเป็นเด็กกระเป๋ารถเมล์เพราะว่าแม่ของสาวแซมมี่พาขึ้นรถเมล์ตั้งแต่เด็ก พอได้เห็นทักษะการทรงตัวบนรถก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองทำดู อันดับที่ สี่ ทอยธันวา นักร้องสุดโด่งดังที่มีความฝันตอนเด็กๆกับการเป็นนักแข่งรถ เพราะด้วยนิสัยที่เป็นคนชอบรถอยู่แล้ว และไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับดนตรี แต่เพราะว่าอยู่กับครอบครัวที่เป็นสายดนตรีเลยได้มีโอกาสคลุกคลีกับวงการนี้ จนตอนนี้ก็เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงนั่นเอง อันดับที่ สาม เคนธีรเดช อาชีพที่ใฝ่ฝันในวัยเด็กของพระเอกหนุ่มสุดฮอตที่เรียกได้ว่าแตกต่างกับอาชีพนักแสดง เพราะว่าเจ้าตัวนั้นอยากเป็นนักผจญภัยอยู่ในป่า เนื่องจากตอนเด็กๆเจ้าตัวชอบทำกิจกรรมนอกบ้าน และจินตนาการเป็นนักผจญภัย เลยทำให้คิดได้ว่าการเป็นคนชอบจินตนาการทำให้ตัวเองนั้นกลายเป็นนักแสดงดีๆนี่เอง จนตอนนี้เจ้าตัวก็ได้ออกเดินทางทำตามความฝันแล้วล่ะจ้า อันดับที่สอง เต๋อฉันทวิชช์ จากพระเอกหนังสู่การเป็นผู้กำกับเล่าถึงความฝันในวัยเด็กที่แตกต่างกับชีวิตจริง เพราะว่าเขาบอกว่าเคยอยากจะเป็นหมอ เพราะว่าที่บ้านปลูกฝังว่าเป็นหมอแล้วชีวิตจะดี แต่พอได้ดูหนังก็เลยมีความคิดที่ว่าอยากจะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ จนทุกวันนี้หนุ่มเต๋อก็ได้เดินตามความฝันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันดับที่หนึ่ง ยาย่าอุรัสยา มีความฝันในวัยเด็กว่าอยากจะเป็นนักการเมือง เพราะว่าอยากจะพูดเพื่อให้แรงบันดาลใจคน นอกจากนี้ก็ยังมีอีกความฝันนั่นก็คือการเป็นทนายความ เพราะว่าได้เห็นการทำงานแล้วรู้สึกชอบ และเจ้าตัวก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มายืนอยู่ในวงการบันเทิง